วันนี้ผมอยู่กับ JAECoo 5 EV การเก็บเสียง การซับแรงสั่นสะเทือน ความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารจริงเป็นยังไง ด้วยความที่เบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยคันนี้เป็นรถจากประเทศจีนที่รถคันนี้เนี่ยเบาะไม่มีเพื่อให้มันนั่งสบายเนี่ยคุณดูนะ ลงสะพานความเร็วประมาณเจ็ดเรื่องการเก็บเสียงคุณผู้ชม คันนี้ก็ต้องพูดตรงๆ ลงสะพานตรงนี้ความเร็ว ร้อย ดูนะ สาม สอง มันจบด้วยราคานะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเทียบกันกับ Dolphin ในการนั่งหลังนะ คุณเทียบกันกับ Atto ทรีคุณเทียบกันกับ ยู ที ในราคางบประมาณนี้หรือ Good Cat ก็ดี ผมถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P แน่นอนเมื่อเราเอารถยนต์มารีวิว แล้วก็ลองขับจัดเต็มใช่ไหมและคันนี้เป็นรถในกระแสด้วย ผมก็จะต้องมีซีรีส์นั่งหลังนะครับเพื่อเป็นข้อมูลกับคนที่กำลังเล็งรถยนต์รุ่นนี้กันอยู่ วันนี้ผมอยู่กับ JAECoo 5 EV รุ่น Max ตัวท็อปนะครับราคาพิเศษอยู่นะตอนนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจากราคาปกติเขาเนี่ย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกลงมา แปดหมื่น เลยนะครับก็ผมถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่น่าใช้หลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์นี่แล้วแต่ความชอบ เรื่องออปชันก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานทั่วไปสมรรถนะต่างๆเนี่ยน่าสนใจทีเดียว รีวิวเจาะลึก ลองขับกลางวันกลางคืนจัดให้เต็มหมดแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังจริงๆ เคลื่อนไหวจริงๆ เดินทางจริงเลยนะฮะว่าคันเนี่ยพอนั่งเบาะโดยสารตอนหลังสบายไหมด้วยช่วงล่างที่เขาเซตมามีความ firm มีความแน่นผสมความนุ่มมาเนี่ย นะฮะเบาะโดยสารตอนหลังมันจะนั่งสบายไหมหลายคนอาจจะอยากรู้ ถ้าเกิดคุณอยากได้รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งแล้ว ครอบครัวคุณต้องไปไหนด้วยกันทั้งหมดอะสมมติมีสี่ท่านห้าท่านนั่งตอนหลังเต็มๆแบบเนี้ยโอเคไหมนะครับเดี๋ยวลองให้กลับมาชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่รถกำลังเคลื่อนไหวกันเลยดีกว่านะครับแล้วไปดูซิว่าแต่ละย่านความเร็วการเก็บเสียงการซับแรงสั่นสะเทือนความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารจริงเป็นยังไงสำหรับตัว JAECoo 5 EV รุ่น Max รุ่นนี้ไปเจอกันเลยครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนี่ ตอนนี้เรามาในจังหวะที่รถกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ก็ ที่ขาดไม่ได้เลยในทุกคลิปที่เรานั่งลองนั่งหลังเนาะเราก็จะต้องถอด belt เพื่อไปเปิดกล้องไงแต่พอเปิดกล้องเสร็จปุ๊บเราต้องคาด belt นะนี่ ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งตอนหน้าหรือคนนั่งตอนหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยทั้งเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมถนนหรืออะไรก็ตามนะครับควรคาด belt นะครับมันไม่ได้แบบหนักหนาอะไรขนาดนั้นเนาะนี่ คาดซะ อ่ะ คันนี้ผู้ชมด้วยความที่เบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยเขาสามารถนั่งได้สามท่านมันก็จะมี belt มาให้ทั้งหมดสามเลยนะครับอ่ะเล่านิดนึงตัว jaecoo 5 EV รุ่น Max เนี่ยก็จะมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวนะครับสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดสองร้อยแปดสิบแปดนิวตันเมตรแบตเตอรี่นะครับความจุ ห้าสิบแปดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงก็ชาร์จไฟเต็มเนี่ยเขาเคลมมาสองมาตรฐานนะครับถ้าเกิดเป็นตัว เอ็น อี ดี ซี เนี่ยมันจะวิ่งได้สูงสุดประมาณ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับส่วนถ้าเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยก็จะประมาณ สี่ร้อยเอ็ด สี่ร้อยสอง นะครับกิโลเมตรต่อการชาร์จนั่นเองซึ่งถามว่าใช้งานจริงเนี่ยมันลดหลั่นอยู่แล้วมันอยู่ที่เท้าคุณนะครับก็เหมือนรถน้ำมันแหละกดเยอะก็วิ่งได้น้อยหน่อยใช่ไหมอ่ะคันนี้ถ้าเกิดเคลม ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยสี่ร้อยนิดๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเท้าผีนิดนึงกดหนักนิดนึงเนี่ยก็อาจจะมี สามร้อย กลางๆสามร้อยปลายๆน่าจะพอได้อยู่นะครับก็ผมว่าเหมาะในการใช้งานพอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดคุณจะซื้อไปเพื่อเป็นแบบรถในการใช้งานทั่วไปรับลูกนะขับไปออฟฟิศไปกับวันหนึ่งไม่เกินร้อยโลอะไรแบบนี้ผมว่า สองสาม วันชาร์จทีก็ได้นะครับกับค่าตัวเท่านี้นะอย่างที่บอกแหละ ห้าแสนเก้าหมื่น ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการชาร์จไฟคันนี้ก็ เอ ซี รับสูงสุดประมาณอ่าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี รับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับแล้วก็ผมลองชาร์จจริงมาแล้วไปเจอเสาชาร์จหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์นะครับช่วงแบตเตอรี่เหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็วิ่งเข้าเต็มที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าได้อยู่แต่มันอยู่ที่นะฮะตัวเสาชาร์จตอนนั้นๆด้วยนะครับว่าในละแวกข้างมีใครชาร์จอยู่ด้วยหรือเปล่านะแต่ไปแต่ตอนที่ผมไปชาร์จมาเนี่ยคือจอดชาร์จคันเดียวเลยหลักๆเรื่องสเปคประมาณนี้สิ่งที่ชอบเลยอ่ะคือคันนี้เป็นรถจากประเทศจีนที่ผมว่าช่วงล่างเขาจูนมา ไม่ค่อยมีความจีนเท่าไหร่อ่ะคือถ้าเกิดคุณเคยขับรถจากประเทศจีนมาเยอะอ่ะผมตีไปสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ขายในไทยอ่ะช่วงล่างจะติดนุ่มเยอะจะมีอาการย้วยๆด้วยเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงอะไรแบบนี้นะครับแต่คันเนี้ยผมว่า character เขาอ่ะจะคล้ายๆรถ เอ็ม จี คือมีความแน่นๆมีความ firm ๆขับความเร็วสูงแล้วมั่นใจแล้วก็เวลานั่งแล้วเนี่ยไม่ค่อยเวียนหัวอะไรแบบเนี้ยผมว่าตอบโจทย์เลยแล้วก็เมื่อกี้ที่เปิดคลิปมาคุณอาจจะเห็นว่าผมเดินมาจากด้านข้างรถเพราะผมไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหน้าเพื่อจะได้สบายที่สุดนะครับคือเบาะโดยสารตอนหน้าเนี่ยผมนั่งแล้วมีระยะขาเนี่ยเหลือประมาณแบบสามกรัมแล้วก็การเอนเบาะก็เอนมาสบายประมาณหนึ่งนะครับก็เลยขยับมาลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังให้ดูว่าผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยในเคสที่ว่าถ้าเกิดมีคนนั่งตอนหน้าด้านหลังนั่งโอเคไหมในมุมผม สมมติคนตอนหน้าสูงประมาณเท่าผมนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนั่งแบบสบายๆนะ ด้านหลังก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองโดยประมาณก็นั่งได้คือ legroom เขาไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหเหลือยาวนะฮะบานเบอะอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยก็เหลือประมาณนึงสามารถยกขาขึ้นมาไขว่ห้างได้แต่ก็ไม่ได้โปร่งอะไรขนาดนั้นแต่สบายไหมก็ได้เลยคุณอย่าลืมว่าราคาเขาไม่เกิน หกแสนนะคันเนี้ยราคาเท่าอีโคคาร์นะ นะคะแล้วก็ legroom ประมาณนี้ headroom ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รถคันนี้เนี่ยเบาะ ไม่มีระดับในการปรับเอนได้นะ ทำได้สองแบบคือพับลงไปเลยกับดันขึ้นมาหลังมานั่งปกติก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็กระจกเนี่ยบานใหญ่ใช้ได้คันนี้มีหลังคาพาโนด้วยกระจกบานเริ่มเลยนะฮะแล้วก็เน้นย้ำอีกทีนึงก่อนที่จะดูรีวิวเยอะไปก่อนนี้พอดีลืมพูดนะฮะหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยคันนี้พี่โค้กเอามารีวิวเป็นรถสีขาวเนี่ยทำไมภายในสีขาวต้องบอกว่ารถที่สื่อได้มาส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็น pre-production นะครับแต่ผมเน้นย้ำกับเขาแล้วแหละว่าเฮ้ยมันต่างแค่เรื่องของอุปกรณ์เล็กน้อยใช่ไหมเรื่อง performance ไม่ต่างนะเขาบอกไม่ต่างเพราะฉะนั้นผมแจ้งไว้ก่อนว่าคันเนี่ยคือ pre-production ถ้าลูกค้าเลือกข้างนอกสีขาวตัวถังข้างนอกสีขาวภายในจะไม่มีตัวเลือกสีขาวนะจะเป็นสีดำนะครับแต่พอดีคันนี้สีขาวแล้วก็อีกจุดหนึ่ง คันนี้แอร์ตอนหลังจะมีแค่ช่องเดียวเวลานะส่งมอบจริงลูกค้าจะได้แอร์สองช่องนะครับแล้วก็ด้านหลังยิบย่อยก็คือตัวโลโก้ jaecoo ห้า อ่ะถ้าเป็นรุ่นที่ลูกค้าได้จริงอ่ะจะเขียนว่า เจ ห้า เฉยๆนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบนะฮะเพื่อเป็นข้อมูลบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยดูพี่โค้กแล้วทำไมไปจองแล้วสีขาวข้างในทำไมไม่ได้สีขาวอะไรแบบนี้นะครับก็มีเฉพาะรุ่นที่สื่อได้รีวิวอ่ะรถเคลื่อนไหวออกมาแล้วความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Multi-Link รถราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ช่วงล่างหลัง Multi-Link ผมถือว่าตรงนี้ก็น่าสนใจแล้วไม่ใช่ Torsion Beam ด้วยนะครับแล้วก็การปรับจูนช่วงล่างผมว่าใช้ได้เลย คือผมจะมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดผมนั่งรถที่มีความนุ่มนิ่มย้วยๆหน่อยอะนั่งแป๊บเดียวผมจะเริ่มมึนๆถ้าเป็นคนนั่งนะคนขับจะไม่เป็นไร แต่คันเนี้ยด้วยความที่ช่วงล่างเขาไม่มีความนุ่มนิ่มเลยอะคือมันเป็นช่วงล่างที่เปอร์เซ็นต์ความ firm เนี่ยเยอะกว่าแต่มีความนุ่มติดปลายไหมมีเพื่อให้มันนั่งสบายเนี่ยคุณดูนะลงสะพานความเร็วประมาณเจ็ดสิบ เนี่ยดู การเก็บอาการต่างๆผมถือว่าไม่แย่เลยนะฮะดูเนี่ยนั่งแบบเนี้ย นะครับแล้วก็เรื่องการเก็บเสียงคุณผู้ชมคันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า จากพื้นเนี่ยสักแปดสิบเก้า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีเสียงเข้ามาแล้วคือจากพื้นอาจจะเก็บเสียงยังไม่ได้โดดเด่นมากแต่จากกระจกผมผมว่าใช้ได้ความเร็วขึ้นสักร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ยังเงียบอยู่เลยอ่ะขึ้นสะพานนะคุณผู้ชมความเร็วประมาณแปดสิบ ชึบ อ่ะลงสะพานเลยรูดไปเลยเร่งความเร็วหน่อย เนี่ย ไม่แย่เลย นะครับขึ้นสะพานสูงๆลงสะพานสูงๆที่ความเร็วสักประมาณแปดสิบอะไรแบบเนี้ย ก็ถามว่ามีอาการดีดเด้งไหมมีแต่น้อยมากไม่ถึงขั้นแบบหัวกระแทกเพดานน่ะขึ้นสะพาน ความเร็วเก้าสิบ น่าสนใจนะเอาจริงคุณดูดิเนี่ย แล้วก็ท่านงท่านั่งผมว่าใช้ได้ นะเมื่อย้อนกลับไปนะครับใน condition เดิมเลยคือว่า ห้าแสนเก้าหมื่น อ่ะนะฮะคือมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบโอ้โหดีจ๋า material ดีจ๋าช่วงล่างเนียนภายในวัสดุหรูหราจ๋าอะไรขนาดนั้นเก็บเสียงเนียบขนาดนั้นแต่พอย้อนกลับไปคำเดียวว่า เขาห้าแสนเก้าหมื่นอ่ะราคาปกติเขาหกแสนเจ็ดหมื่นอ่ะ ผมว่าไม่แย่เลยย้อนไปประมาณ สองสาม ปีก่อนราคาเท่านี้คุณซื้อได้คือ Neta V นะ คันเนี้ย sizing ใหญ่ขึ้นมานะครับคือด้วยดีไซน์เขาแหละคุณดูที่รูปจากออนไลน์คุณจะคิดว่าเฮ้ยมันคันเท่า ซี อาร์ วี มันคันเท่า Haval เอช ซิก มันคันเท่า ซี เอส ยู วี ขนาดนั้นไม่นะรถคันนี้ sizing เขาจะอยู่ที่ประมาณแบบ นะ Toyota Corolla Cross Honda เอช อาร์ วี อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเทียบกันนะคันนี้จะใหญ่กว่าแต่แค่อยู่ใน segment เดียวกันนะครับเขาจะใหญ่กว่ามาหน่อยนึงแต่ไม่ได้ใหญ่เท่า ซี อาร์ วี อะไรขนาดนั้นต้องเข้าใจแบบนี้แต่ด้วยราคาโหได้แค่นี้ผมว่าน่าสนแล้วนะครับเนี่ยขึ้นสะพานมาลงสะพานนะความเร็วเก้าสิบปุ๊บ เนี่ย เฮ้ยใช้ได้ว่ะ นะฮะซึ่งตอนที่ผมเป็นคนขับเนี่ย สิ่งที่ผมต้องชื่นชมนะคือ คันเนี้ยช่วงล่างเนี่ยถ้าเป็นคนที่ชอบขับรถเร็วอ่ะ คุณจะขับสนุกประมาณนึงเลยนะครับบนพื้นฐานความเร็วกฎหมายกำหนดนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเร่งมาแล้วแบบร้อยห้าร้อยหกซึ่งคันนี้ทำได้ไหมนะครับผมลองมาแล้ว พี โอ วี กลางวันผมทะลุกับหนึ่งแปด แต่จริงๆเนี่ยเกินหนึ่งสาม หนึ่งสี่ผมว่ารู้สึก ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วเวลากดเต็มๆเนี่ยหน้ามันจะล่อนๆแล้วก็สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งเลยคือคันเนี่ยเวลาเลี้ยวกลับรถหรือออกจากซอยนะถ้าพวงมาลัยยังไม่ตั้งตรงแล้วคุณกดคันเร่งจมอ่ะ นะครับล้อจะฟรีเลยอันตรายมากเพราะฉะนั้นพยายามใช้คันเร่งน้อยๆไม่จำเป็นจะต้องกดคันเร่งจมกดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงแล้วอ่ะลงสะพานตรงนี้ความเร็วหนึ่งร้อยดูนะ ลงนะสาม สอง หนึ่ง โอ้ยไม่แย่เลยไม่แย่เลยสำหรับการเป็นรถราคา ห้าแสนเก้าหมื่น แบบนี้ นั่งถือว่าโอเคการเอนก็ไม่ได้เอนเยอะแต่ก็ไม่ได้ชันนี่ขึ้นสะพานอีกนะ ขึ้นสะพานอีกความเร็วประมาณแปดสิบขึ้นไปเลย ลง โอ้โห ช่วงล่างไม่แย่นะครับต้องพูดตรงๆว่า สำหรับคนที่อยากจะได้รถไฟฟ้าคันแรกนะผมว่าเป็นตัวเริ่มที่ดี นะด้วยราคาที่ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับสมมุตินะอันนี้ผมพูดกลางๆเลยนะ สมมุติซื้อไป การเคลมอะไหล่ การเข้าศูนย์การซ่อมหรืออะไรก็ตามถ้ามันช้าจริงๆอ่ะ มันก็พูดตรงว่าไม่ควรเป็นรถคันเดียวในบ้านถูกต้องไหมควรจะต้องมีสักคันหนึ่ง spare ไว้หน่อยแต่ถ้าเกิดแบบต้องต้องเสียต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยหรือในเคสที่แย่สุดเลยต้องขาย ผมว่ามันก็ไม่ได้เจ็บหนักมากอะนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอย่างที่บอกอะอยากลองใช้รถไฟฟ้าแต่ก็ไม่กล้าที่ไปขยับไปเล่นคันเป็นล้านอะไรแบบเนี้ยเออลองใช้ดูแล้วถ้าเกิดคุณ ถูกจริตกับรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับสะดวกในการวางแผนการเดินทางในการชาร์จ คันต่อไปคุณขยับไปเล่นรถที่ราคาแพงขึ้นมา แล้วก็นะครับไว้เนื้อเชื่อใจได้หรือว่าถ้าเกิด jaecoo เนี่ยใช้ไปยาวๆโอเคเขาก็มีรุ่นพี่ของเขานะครับ jaecoo ห้า อะไรเงี้ยมีเยอะแยะเดี๋ยวก็มาเดินทัพมาอีกเยอะเลย ก็รอดูก็ได้นะครับผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่ารุ่นเบิกทางที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับอ่ะ ภาพรวมสำหรับผม performance การขับนะผมลองให้หมดแล้ว ขับสนุกเลยแหละ แต่ก็ต้องอยู่บน speed ความเร็วกฎหมายกำหนดนะครับ เก็บเสียงไม่ได้เด่นอะไรจากพื้น เก้าสิบ ร้อยก็เริ่มรู้สึกเนี่ยเนี่ยเก้าสิบ เริ่มรู้สึกเหมือนกัน โดยเฉพาะเบาะโดยสารตอนหลังจะได้ยินเสียงจากซุ้มล้อเร็วเหมือนกัน จากกระจกด้านข้างผมว่าอันนี้โอเค เกิน ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ยังพอเก็บเสียงได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องการนั่งล่ะ เบาะโดยสารตอนหลัง มันมีความเด้งมากกว่าตอนหน้านิดนึง แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระด้างหรือกระเทือนอะไรขนาดนั้น ขับความเร็วตามกฎหมายกำหนดอะร้อยร้อยสิบอะก็ยังนั่งโดยสารสบายไขว่ห้างได้ นี่สำคัญนะครับ มีแอร์มาให้สองช่องด้วยนะฮะแล้วก็มีมือจับมีไฟส่องสว่าง กระจก one step กดแล้วปล่อย ลงสุดไหม ลงสุดนะครับ อาจจะเหลือสักติ่งหนึ่งผมหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กดขึ้น one step ด้วยราคาค่าตัวเท่านี้ด้วยออปชันที่ให้ด้วยสเปคที่ให้ผมว่า น่าสนใจนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่ทาง jaecoo เขาอาจจะต้องมาต้องการแบบในการโปรโมทแบรนด์เขาด้วยแหละ เขาเลยอาจจะเน้นกำไรไม่เยอะเท่าไหร่ ในมุมผมเนาะเน้นสร้างชื่อก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจไปลองขับด้วยตัวคุณเอง แล้วก็มาแชร์ผมอีกทีนึงว่าคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ภาพรวมผมว่าน่าสนใจเลย ในการนั่งโดยสารในการขับนะครับ ส่วนการกินไฟก็ลองมาแล้ว พี โอ วี กลางวันนะครับศูนย์ร้อยสองรอบมีการลอง top speed นะครับไฟ หนึ่ง กิโลวัตต์เนี่ยก็จะวนเวียนอยู่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรปลายๆ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อไฟ หนึ่ง กิโลวัตต์ผมว่าถามว่ากินไฟไหม ไม่กิน แต่ถามว่าประหยัดไหม ไม่ประหยัด อยู่กลางๆนะ เพราะว่าคันที่ประหยัดจริงเนี่ยเคยขับมาหลายคันแล้วไฟ หนึ่ง กิโลวัตต์อาจจะวิ่งได้ประมาณแบบ เก้า อะไรเงี้ยได้อยู่นะที่ขับมานะฮะก็ลองดูมันจบด้วยราคานะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเทียบกันกับ Dolphin ในการนั่งหลังนะ คุณเทียบกันกับ Atto ทรี คุณเทียบกันกับ ยู ที ที่ผมลองมานะ ในราคางบประมาณนี้หรือ Good Cat ก็ดี คันเนี้ยถ้าเทียบอยู่ใน range นะ จะอยู่กลางๆ คืออาจจะไม่กระเด้งไม่กระแทกเท่า Good Cat Good Cat เนี่ยขับสนุกจริง แต่มันจะมีความกระด้างเยอะกว่าคันนี้ เทียบกับ Dolphin Dolphin เนี่ยช่วงล่างผมว่าใช้ได้แล้ว แต่คันเนี้ยมันจะมีความนุ่มและเก็บอาการได้ดีกว่าหน่อยนะรวมไปถึงการนั่งบริษัทตอนหลังผมว่าคันเนี้ยโปร่งกว่า Dolphin และถ้าเทียบกันกับ ยู ที ผมว่าคันเนี้ยนะครับช่วงล่างมีความเนียนกับ ยู ที ยู ที เนี่ยเวลาขับความเร็วเกินสักร้อยร้อยสิบอ่ะ จะมีอาการล่อนเยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่มันไม่ทิ้งห่างกันหรอกมันอยู่ในกลุ่มประมาณนั้นแหละ แต่แค่คันเนี้ยอาจจะโดดเด่นกว่าใครเพื่อเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างออปชันที่แน่นจริงๆ แล้วก็เรื่องของการขับขี่ตามความเร็วกฎหมายกำหนดอะที่ค่อนข้างโอเคเลย ลองดูผู้ชมผมว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือใครไปลองใช้มาแล้วนะครับฝากมาแชร์กันหน่อยว่าคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่า แล้วก็ก่อนปิดคลิป ที่เท้าแขนมีด้วยล็อกลอยตัวมีที่วางแก้วสองตำแหน่งนี่ เรื่อยๆสบายเลยลงสะพงสะพานไม่ได้กระเด้งกระดอนขนาดนั้นหลักๆโดยรวมประมาณนี้และนี่คือคลิปลองนั่งหลัง jaecoo 5 EV รุ่น Max นะครับค่าตัวราคาพิเศษตอนนี้นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเขาบอกว่าเขาขยายโควต้าและตอนแรกเขาจะบอกว่าให้จองจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วก็รับมอบไม่เกินสามสิบกันยายนตอนนี้ขยายไปถึงตุลาแล้วก็ถ้าใครสนใจรีบไปจับจองนะครับแล้วเขาบอกว่า ภายในปีเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าขาย แปดพัน คันน่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าเขามั่นใจขนาดไหนอ่ะแต่เดี๋ยวอนาคตใกล้ๆนี้จะมี Leap Motor บี สิบ มาด้วยคู่แข่งตรงรุ่นเลยเดี๋ยวเราเจาะลึกให้ดูด้วยไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออนก่อน Leap Motor หรือเปล่านะแต่วันมาถ่ายเนี่ยอีก สองสาม วันผมจะได้ไปลอง Leap Motor กรุ๊ปแรกในประเทศไทยนะครับก็หลักๆประมาณนี้นะชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ